กูไม่รู้หรอกนะ ความฝันคนอื่นเขาจะเป็นยังไงกันอะแต่ความฝันคือกูจับไมค์ไงไอสัตว์เออไอ้เหี้ย โย ความฝันกูคือจับไมค์ใครจะคิดว่ากูเพ้อยังไงก็ว่าไป แล้วกูไม่สนว่ายุคใครกูศึกษาแรปตั้งแต่มัธยมปลายเจอแต่คำด่าคำชม มันจะดังไม่ดังกูต้องทำมันเพราะมันคือฝัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงและแปรผันไป กูแค่เดินตามฝันของกูต่อไป ใครจะว่ายังไงพวกมันก็ว่ากันไป แต่แรปกูไม่ต้องทำตามไม่ใครว่าไงก็ตามกูต้องเดินตามฝันต่อไป ไม่ใครจะว่าอะไรกูไม่เคยสนใจ และกูไม่รู้พรุ่งนี้แม่งจะเป็นอย่างไร กูต้องทำให้ครอบครัวกูสบายด้วยไหม ไม่ยากแค่ไหนกูอาจเป็นลูกที่แย่แต่กูไม่ได้แย่เสมอไป และกูไม่มีวันยอมแพ้ไง และกูมาฟรีสไตล์ไงพวกมึงฟังกันไง ที่กูทำก็คือชีวิตกู มึงกลับลอยรับไป replay ดูไอสัตว์นี่แหละไอเหี้ยคือตัวตนกู ใครไม่เข้าใจกูกูให้มึงกลับไปฟังไอเหี้ย fuck you ไอสัตว์ไม่รู้จะพูดยังไงดี และกูไม่มีสังกัดอย่างใครกูทำแต่เพลงตลอดแม้เวลาใดใครเข้าใจไม่เข้าใจก็ตามใจเขาไงชาติหน้าหนใดกูก็จะทำแต่เพลงแรปไงอะใครว่าไงพวกมึงก็ว่ากันไปอะไม่คนรู้จักน้อยไม่เป็นไรกูแค่สู้ต่อไป กูแค่สู้ต่อไปไม่ฝันมันจะเป็นอย่างไร กูแค่เดินหน้าต่อไปกูพร้อมสู้พลไป ใครจะคิดยังไงว่ากูเพอก็ว่าไปแล้วกูไม่สนว่ายุคใครกูแค่ทำกลุ่มกูต่อไป ไม่คนรู้จักน้อยไม่เป็นไรแค่สู้ต่อไป เขียนเพลงต่อไปบรรเลงต่อไปทุกๆเวลาก็คือเพลงไง กูทำเองไม่ต้องแข่งใคร เอาอักษรแต่ละตัวมาบรรเลงเป็น speech เอามาเป็น speech แล้วเอามาเป็นชีวิต แล้วกูไม่ต้องแชร์หรือโปรโมทแต่อย่างใด ฝันกูต้องแม่งต้องเดินหน้าต่อไป ใครจะมองกูว่าไม่มีแววกูไม่ได้สนใจ กูต้องเดินตามฝันของกูแม่งต่อไป กูแค่ทำตามฝันวันฝ่าต่อไป กูไม่สนใครทำตามฝันกูต่อไป ถึงแม้แค่ไม่รู้ ไม่มีพ่อแม่ไม่เข้าใจ กูยังคงทำต่อไป กูนอนออนไลน์กูต้องทำต่อไป ความฝันกูแม่งคือจับไมค์ความฝันกูคือจับไมค์แค่จะคิดไงก็ว่าไป แล้วกูไม่สนว่ายุคใครกูศึกษาแรปตั้งแต่มัธยมปลาย สงสัยไอ้พวกที่เสือกกับกูสงสัยว่ามันจะอยากตาย กูทำเองไม่ต้องแข่งใคร กูแค่ทำของกูเรื่อยไป กูไม่ดังแล้วไงอะและหนักหัวใคร กูแค่ทำเพลงแรปกูต่อไป ก็มันคือความสุขมันคือชีวิตกูไงใครจะคิดยังไงพวกมันก็คิดกันไปและที่กูแรปแบบนี้กูไม่ได้อยากดิสใครแค่ร้อนตัวอะไรยังไงพวกมึงก็ว่ากันไป แล้วกูไม่สนใจสัตว์กูแค่ทำของกูต่อไป ความฝันของกูคือจับไมค์ Alright yo bitch motherfucker yeah.